ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับผมนะครับ ช่อง Chanom Sandwich วันนี้ผมก็จะมาเล่น rov ต้นซีซั่นกัน ซึ่งก็รีมาได้ไม่กี่วันนี้เอง ผมก็จะมาเล่น ก็เหมือนการแบบแชร์เทคนิคว่าเล่นยังไงให้ชนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เก่งมาก
Wow.
กดไปเลยทุกคน อย่างแรกเราต้องเลือกเลนที่เราถนัดนะทุกคน อย่างเช่นผมถนัด carry ก็ต้องเล่น carry ถนัดป่าก็เล่นป่ากันไป ผมเล่นได้หมดนะ ผมอยากเล่นป่าตอนนี้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เพื่อนผมบอกว่าถ้าเรากดท่าสองตอนวิประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดใช่ป่ะ ท่าสองมันจะยังไงอะ cooldown ช้า เอ้ย มันจะ cooldown เร็วขึ้น
Wow.
ก็น่าจะถูกนะ เพราะว่ามันใช้ไปแล้วอะ ยี่สิบแปด ปุ๊บ เห็นไหม หก ห้า สี่ ปุ๊บ เราได้ปาดพอดี เออ เพื่อนผมก็เล่นเก่งอยู่นะ ผมจำวิธีนี้มาจนแบบ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจม
นี่ เลนล่าง เลนล่าง เลนล่างมาไง เลนล่าง สวย
แจ๋ว
คลิปกลางเข้า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เข้าไปแท็กหน่อย โอเค ถ่ายคลิปกลางให้เพื่อนนะ เฮ้ย ด้านล่างเขาเล่นเข้าขากันจังวะ
Wow.
เราฟาร์มเร็วกัน เออ ใช่ เราไม่ได้ฟาร์มช้า เพราะว่าเราไปแท็กคลิปกลางมา โอ้ย เบ้า ถอยกัน ถอยกัน ถอยกัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเค โอเค เลนบน เลนบนโดนยำ เลนบนโดนยำ ถ้ามีอันตินะ เราเข้าไปละ สวยเพื่อน
Dark Slayer ให้ที
ไม่แย่นะ โอ้ ทีมเขาเอามาดาร์ก ทีมเขาเป็นป่าอ้อยนะ ซึ่งเป็นตัวที่ mobility สูงอยู่ ว้าว แต่ก็ตาย เฮ้ย เพื่อนเราเก่งจังวะ ทีมตึง ทีมตึง เราก็กลับมาฟาร์มกันต่อนะทุกคน เราอย่าประมาทนะ เราอย่าประมาทนะ
ถอย
อย่าประมาทเด็ดขาด ไม่งั้นเราจะแพ้ อันนี้ผมก็เล่นเซต
เลน Dark ของตี
ของ สมรภูมินะ เล่น เล่นเซตของพวกเทพนาคอสกันอะ
Wow.
ผมว่าต้องช่วยเพื่อน ผมว่าต้องช่วยเพื่อน ต้องช่วยเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย ผมเข้ามาตาย หนีก่อน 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 เมื่อกี้กะระยะผิดไปหน่อย เกือบตาย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เออ ทำได้ไงวะ
ตีป้อมศัตรูเลย
ขอยาหลังป้อมนะวิกเตอร์ เอาอย่างนี้ก็ตายดิ เอาเฮีย เอ้ยมันเอา dark อีกแล้ว เราเน้นมังกรกันนะ โอเค เพื่อนเราถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวเราไปเคลียร์ล่างแล้วก็จะไปช่วยเพื่อนนะ จัดการคีย์เขาก่อนนะ เพื่อดึงดูดให้เขามานะ เขาจะได้แบบมีคนไฟน้อยลง โอเคแวนอยู่นี่ กาลีน่าจะตายนะ โอเคเรียบร้อย เฮ้ยแวนตายปะเนี่ย แวนเรียบร้อยนะ หลุดนี้ สวยจัดเลย เรียบร้อยนะแวนตาย ว้าว โทษ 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 สจวตช่วยไม่ทัน ช่วยไม่ได้ด้วยแหละ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเค ลิงเขาตายนะ พยายามนะทุกคน ว่างๆแล้วเล่นป่าแล้วก็เอา object บ่อยๆนะ อุ้ย เขาได้ dark ไปนะ แรกๆกัน ถือว่าฝั่งเขาเอา object บ่อยอยู่นะ เอา object ดีด้วย เราไล่ไปก่อนนะ เราได้ขาป้อมได้นั่นน่ะ รอ รอ รอเขาหลุดมา พยายามตัดตัวเล่นเขาเยอะนะ อย่างเช่นแบบ ถ้าสมมติเขาเดินห่างกันเยอะๆอย่างเงี้ย เขาน่าช่วยกันไม่ได้ เราเข้าไปเอาได้เลย โอ้โห ดาร์กตัวนี้ก็เดินไม่สนเลยเลย เฮ้ย ใจเย็นดิเฮ้ย ไปไหนอะ พนิด พนิดช่วย มามาเพื่อนน่าจะแก๊งล่างกันนะทุกคน เรามารวมแก๊งกันดีกว่า นี่เห็นไหม เห็นไหมทุกคน ผมโคตรแรง โอเค เราไล่เพื่อนไป เฮ้ย จะตาย จะตาย เราจะดันคลิปล่างเข้าด้วยนะ อ่าเลนกลางเลนกลางอุ้ยเลนกลางหวาน มา เรียบร้อยลิงตาย อ่านเกมเอาแล้วทุกคนเมื่อกี้เขาเป็นลายเดินมาจะเดินเข้ามาหาเราแล้วก็ถ้าสมมุติเขาจะเดินมาหาเราอย่างเงี้ยเราก็แค่เดินเดินสวนเข้าไปนะเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่านเกมใช่เขาเรียกว่าอ่านเกม เราต้องอ่านเกมนะต้องดู minimap ตลอดเวลา อ่าข้างล่างแตกละ
Your team has destroyed a tower.
เหมือนตัวเรา late game น่าจะเล่นยากขึ้นนิดนึงนะเพราะว่าถ้าของเท่าๆกันก็ อุ้ยตายแล้วเนี่ยเรียบร้อย ตึงอยู่นะเพราะว่ามัน เหมือนจะขึ้นบ้านเขายากนะวันนี้
โจมตี Dark Slayer
เรามาเอา dark ให้เพื่อนนะ เราต้องมาเอาตัวที่เป็นเป็นไปได้ อุ้ยอุ้ยเพื่อน fight กันเพื่อน fight กันเพื่อน fight กัน
โจมตี
โอเคโอเค โอเคโอเคอุ้ยอุ้ย เฮ้ยทีมเราเยอะกว่าทีมเราเยอะกว่าจะถอยถอยถอยทีมเรา low มากเรามาดูดเลือดดูดเลือดตรงนี้ได้นะ มาเรามาเอา dark กัน เฮ้ยอย่าตีสจวตอย่าตีสจวตอย่าตีสจวตสจวตจะตายสจวตจะตายอือ ไม่น่าทันไม่น่าทันไม่น่าทันเพื่อนน่าจะตายด้วย เรามาดักพุ่มไว้นะคน
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เออ อือ ตัดสินใจเข้าไปตีป้อมแล้วเมื่อกี้ กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะไปดีไหม
สัญญาณเน็ตมีปัญหา
โอกาสตายค่อนข้างเยอะนะเมื่อกี้ ไม่ได้ได้ไม่น่าได้ถอยก่อน เขาเล่นในนะ เขารอสวนเรา
ถอย
อย่าเพิ่งใจเย็นนะ กดถอยให้เพื่อนรู้ก่อน ว่ายังไม่ควรเข้า เออผมก็ได้เคลียร์ creep นี่เราเคลียร์ creep ให้เขาใช่ไหมเขาก็จะมี creep เอาไปทำตังค์ไปทำตังค์ดิไปซื้อของเออ อ่าของผมเต็มละ
ถอย
ต่อไปก็ออกเป็นอันนี้ อะไรเข้าวะ
Infinite Slayer has appeared.
เราตายได้เราตายได้เราตายได้
Ally has been defeated.
อุ้ยตาย
Enemy double kill.
โอเค รอเพื่อนไปดันเอ้ยโจ๊กเกอร์เป็นคนเดียวระวังตายนะ
Stewart.
สจวตอ่ะเป็นตัวเดียวอ่ะ เรามาเอามานาอะไรก่อนนะ
พุ่มไม้ด้วย
เราเรามีโอกาสโดนสวนแตกได้เลยนะเมื่อกี้ก็กดพันนิดใส่บัฟ เกือบกดพันนิดใส่บัฟ
An ally has been defeated.
โอ้ยเหี้ยสจวต โอ้ไม่สจวตไม่นะ
แหลมอะไรวะน่ะไอ้เหี้ยโจ๊ก
ถอย
ดูมันดิ
โอ้ตายอีกตัวปะเนี่ย
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Double kill.
ค่อนข้างตึงนะตอนนี้ เราเล่นกับลิกเตอร์แล้วก็อารินได้นะสจวตนี่ผมไม่ค่อยแน่ใจเขาเท่าไหร่
An enemy has been defeated.
เออชนะแล้วทุกคน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เราชนะแล้ว เราคอยคุมสจวตไปนะสจวตมันตายง่ายมากฝั่งเขาไม่มี mage นะฝั่งเรามีครบนะ
สัญญาณเน็ตปกติ รวมตัว
นั่นอยู่ปกติเอ้ยเอ้ยลิงมาลิงมาลิงมา
มายังเลนกลาง
ลิงเข้ามาเอาลิงเข้ามาเอาลิงเข้ามาเอาทำไมเอ้ยเอ้ยเลนนี้เลนนี้เลนนี้โอ้ยตายแล้วนะเฮ้ยไม่ตายเว้ยดีนะเรามีลิกเตอร์อะโอเคเราเอาก็อดดักกันเพื่อนไม่โซนวะเฮ้ยเพื่อนโซน <laughs> โทษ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 โอ้ยเหี้ยตีแรงสัสๆโอ้ยจะตายโอเคเราได้ Infinite แล้วเป็นก็อดดาร์กก็อดดาร์กทีสิบห้านี่โหดมาก
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอเคเราได้ตัวแวนมา
ยังไม่พร้อม
เรามีสี่ตัวเราจบได้นะปึ๊บตีเดี๋ยวป้อมนะคนตีเดี๋ยวป้อมตีเดี๋ยวป้อมชนะแล้วครับทุกคนต้นซีซั่นก็ชนะแล้วอะไม่หรอกที่ดีแพ้ไปแล้วสองตา <laughs> โอเคทุกคนก็จบสกอร์ไปแบบสวยๆนะก็ได้เหรียญเงิน Assassin นะอ่ะอีกกี้ได้ เอ็ม วี พี ไปฆ่าไปสิบสามตัวนะครับตายสองช่วยสามถ้าใช่ assist น้อยเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเข้าไปช่วย fight หรอกส่วนมากจะเข้าไป kill คนเดียวโอเคทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะทำให้หลายๆคนอาจจะเล่น rov ได้ดียิ่งขึ้นโอเคทุกคนคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกด like กดแชร์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ